อยากอวดมีอะไรจะบอกวันนี้เรามาพักที่กาญจนบุรีกันดูสิดูสิโอ้มีล่องแพแล้วก็ได้บุฟเฟ่อาหารเย็นอาหารเช้าด้วยนะเราอยู่ที่ไทรโยคมันตรารีสอร์ทกันนะโอ้เป็นที่พักเป็นแพแบบนี้เลยแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำแควน้อยเลยนะหืมอันนี้ที่พักนาคนละพันสองเป็นที่พักแบบนี้เลยโอ้โหตื่นเช้ามาก็เป็นแบบนี้เลยนะถ่ายรูปได้ดีมากๆเลยมีห้องน้ำห้องส้วมนะหืมมีไดร์เป่าผมด้วยนะดูสิโอ้ยวิวสวย ตกเย็นก็มาล่องแพกันนะอืมดูสิดูสิอยากโดนน้ำไหมนาอยากโดนน้ำนาอยากโดนน้ำนาใครอยากโดนน้ำก็มีเสื้อชูชีพให้นะหืม พอเสร็จแล้วก็มากินบุฟเฟ่อาหารเย็นเลยโหมีตั้งหลายเมนูเนี่ย เมนูนี้เมนูนั่นเมนูนั้นเขาทำสดๆร้อนๆเลยนะตักได้ไม่อั้นเลยอื้อหือกินแบบจุกๆได้เลยเนี่ยอร่อยอร่อย อร่อยได้เลย มีผลไม้ตกด้วยนะอือหือแต่เรากินว่าจะกินเยอะกว่านี้นะแต่กินแค่นี้พอละนี่ อากาศตอนเย็นเป็นแบบนี้เลย อันนี้ตื่นเช้ามาแล้วนะมีหมอกหน่อยนึง เดี๋ยวก็บุฟเฟ่อาหารเช้าก่อนออกเดินทางไปเที่ยวต่อกันนะ นี่มีกาแฟก็มีสลัดผักก็มีนะหรือใครจะกินแบบอาหารฝรั่งก็มีแบบนี้ได้เลยเนาะมีข้าวต้มหมูด้วยนะอันนี้อร่อยมากเลยแล้วก็มาม่านิดนึงนะอือหืออยากมาก็มานะ ดูสิดูสิดูสิ